กิเลสอยู่ที่ไหนคะ และความไม่ดีทั้งหมด ความไม่เป็นสุขทั้งหมดมาจากไหน ก็มาจากใจซึ่งเต็มไปด้วยกิเลส และถ้ายังคงมีกิเลสมากๆ ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะเป็นสุขกันได้ตั้งแต่ตนเองและคนอื่นทั่วหน้า เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้จริงๆนะคะ ผู้ที่ทรงตรัสรู้ทรงรู้ว่านะคะ กิเลสเบาบางลงเท่าไหร่ ความผาสุกความเจริญก็จะมีเพิ่มขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นกิเลสจะเบาบางได้อย่างไร อยู่ดีๆจะทำให้กิเลสเบาบาง โดยไม่ได้เข้าใจว่ากิเลสคืออะไร ธรรมะคืออะไร ความจริงคืออะไร เป็นไปไม่ได้เลย กิเลสไม่ใช่ว่าจะหมดลงไปได้โดยรวดเร็ว แต่ว่าถ้าไม่มีปัญญาเลย กุศลทั้งหลายก็ไม่ทำให้สามารถที่จะละความเป็นตัวตน ที่จะออกจากสังสารวัฏได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีการให้สักเท่าไหร่ เกิดบนสวรรค์ มีอายุยืนยาว มีความสุขสำราญมากกว่ามนุษย์มากมาย แต่ก็ยังต้องกลับมาเป็นอย่างนี้อีก เพราะเหตุว่ายังมีความไม่รู้และความติดข้องในทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของความเห็นถูก ความเข้าใจถูกอย่างเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้ค่อยๆละคลายกิเลสได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหนหน้าที่การงานอย่างไร ถ้ายังมีกิเลสมากก็ย่อมเป็นไปตามกิเลสที่มาก